สวัสดีครับอยู่กับแจ็คโฟคิงเหมือนเดิมครับ อันนี้บอกเลยว่าวันนี้พามาดูรถ สอง รุ่น สอง สไตล์นะครับ ต้องบอกเลยว่าและหล่อด้วย และใช้งานในชีวิตประจำวันได้ทุกวันเลยนะครับ รถรับครอบครัวและรถ SUV นั่นเองเนาะอ่ะโอเคผมบอกก่อนว่าคันนี้เป็นรถ SUV ธรรมดา และคันนี้เป็นรถ SUV Coupe นะครับ มาเดี๋ยวผมพาไปเริ่มจากคันแรกเลยกับ BMW X ไฟว์ รหัส X สามศูนย์ ดี นะครับ ต้องบอกแต่ผมขอพูดอย่างหนึ่งนะ รถคันนี้ รุ่นเนี้ยรุ่นเนี้ยคันเนี้ย รู้สึกว่ามองกี่รอบก็ยังรู้สึกว่ามันยังหล่ออยู่นะ มันดูอ่าไม่แก่ต้องพูดว่ารถคันนี้ยังหล่ออยู่ คือมองไปกี่รอบกี่รอบเนี่ยผมก็รู้สึกผมชอบนะครับ ก็ยังชอบอยู่นะ โอเค ผมขอเริ่มจากด้านหน้าเลยแล้วกัน ด้านหน้าเป็นไอ้โปรเจคเตอร์วงแหวนแบบนี้นะครับ เป็น BMW Adaptive แอล อี ดี นะครับ ดูไฟวงแหวนเขา สวย นี่ ดูมันให้อารมณ์แบบว่าน้องมีชีวิตจริงๆ คือเหมือนมีตานะครับ อ่ะ ล้อ ล้อ ห้า ก้านคู่ทรงสปอร์ตแบบล้อ M แบบนี้ รหัสแบชแบบนี้ เอ็กซ์ สามสิบ ดี นะครับ สวยๆ สภาพเดิมโรงงาน แล้วต้องบอกเลยว่าคันนี้ทำการ service ใหญ่มาให้แล้วเรียบร้อยนะครับ เติมน้ำมันขี่อย่างเดียวบอกเลยว่าไม่ต้องกังวลอะไรแต่อย่างใดนะครับ บอกเลยว่าสภาพเดิมโรงงานสวยๆแบบนี้ แล้วบอกเลยว่ารถคันนี้เป็นรถที่สามารถลุยได้ทุกสถานการณ์ของประเทศไทย ย้ำว่าทุกสถานการณ์ประเทศไทยนะครับ ขึ้นเขาเอ่ยไปชายทะเลทุกอย่างลุยได้หมดนะครับ คันนี้บอกเลยว่าไม่กลัว แล้วบอกเลยว่าคันนี้เนี่ย ดูดิ ว่างใหญ่โอโถงแบบนี้ แล้วบอกเลยว่านั่งสบายนะครับ นี่ แล้วบอกเลยว่าเปิดแบบสองชั้นแบบนี้นะครับ ผมเปิดให้ดูละ นี่ครับ สามารถเปิดฝาด้านบนและด้านล่างได้นะครับ ดูดิ อืมแล้วความไฮไลท์ของมันของ บี เอ็ม คันนี้เลยนะ นี่ ช่องเก็บของด้านท้ายขนาดใหญ่แบบนี้แบ่งมาให้สองช่องเรียบร้อยแบบนี้นะครับ แล้วก็แม่แรงมาให้แบบโอ้โห คือต้องบอกเลยว่ารถคันนี้มันเป็นรถสารพัดประโยชน์จริงๆนะมาโอ้โห คือตอนแรกผมคิดว่าคือมองจากอ่าคนขับภายนอกแล้วกันแบบว่าตามท้องถนน รู้สึกว่า เอ้ย คันนี้จะมันมันดูแน่นดูใหญ่แต่มันไม่ได้ใหญ่เท่าเรามาดูใกล้ๆ คือพอมาดูใกล้ๆปุ๊บโหคันเบ้อเร่อเลยนะครับ เอ็กซ์ ห้า คันนี้นะครับ แล้วดูไฟไฟ welcome light แบบนี้ส่องพื้นให้อารมณ์เหมือนอยู่ในเล้าแบบที่นั่ง วี ไอ พี เบาะดีๆ ดูดิ แล้วดูหนังเขาทุกอย่างยังตึงอยู่ ดูดิ ไม่เหี่ยวนะครับ ไม่เหี่ยวไม่ย่น แล้วบอกเลยว่าสภาพหนังทุกอย่างดีมาก ฟองน้ำยังไม่อ่าตามตามรอยนะครับ ตามรอยที่นั่ง บอกเลยว่ารถคันนี้สุด มันสวยจริงๆนะครับ สวยมากนะครับ แล้วมาดู ดูที่พักแขนเขาใส่ใจรายละเอียดดูดิ ความหนังอ่ะ คือถ้าแต่บอกเลยว่ารถคันนี้เจ้าของแทบจะไม่ค่อยได้ใช้เลยนะครับ ดูดิ ไฟ welcome light แบบนี้ผมผมชอบนะ ไฟ welcome light แบบส่องพื้นแบบเนี้ยสวยมาก มันให้อารมณ์แบบว่าเหมือนเราอยู่บนเล้าดีๆเลยอ่ะแบบอธิบายเป็นคำพูดไม่ถูก อ่ะ ทีนี้ผมพาไปดูสภาพด้านหน้ากันบ้างดีกว่าครับ อ่า ด้านหน้าเป็นยังไงนะครับ ด้านหลังเป็นไง ด้านหน้าเป็นงั้นนะครับ ดูดิสภาพ สภาพเดิม ดูดิ เดิมและไม่ได้บอกเลยว่ารถคันนี้เบาะเนี่ย ดูดิ ปีก ดูดิ ยังตึง ไม่หักเลยนะครับ คือต้องบอกเลยว่าคันบอกดูดิ ปกติแล้วถ้ารถปีประมาณเนี้ยนะครับ ตรงนี้จะอย่างแรกคือที่เห็นคือปีกต้องหัก แต่นี่ไม่หัก รักษาดีมากนะครับ รักษาดียิ่งกว่าลูกนะครับ อ่า ทีนี้ต้องบอกเดี๋ยวผมพามาดู นี่ สภาพเบาะคนนั่งนะครับ นี่ สภาพเดิมทุกอย่างจากเจ้าของเดิมนะครับ แบบว่าต้องพูดเลยว่ารักษาดีคือ รู้สึกขึ้นมาอารมณ์เหมือนเราขับรถป้ายแดงอยู่แต่แต่นี้เนี่ยเราแบบอารมณ์ว่าไม่ไม่เชื่อนะว่ารถป้ายแดงจริงๆนะครับ คือแบบว่าแค่พูดนึกถึงอารมณ์แบบเราขึ้นรถป้ายแดงหรือว่ารถรักษาดีสภาพดีๆแบบนี้เลย คันนี้ดีมาก บอกเลยว่าคันนี้ล้างจอดเลยนะครับ ดูดิ แต่บอกเลยว่าเลขไมล์คันนี้แอบเยอะนิดนึง เลขไมล์อยู่ที่หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหกพันกิโลนะครับ ดูดิหนึ่งหนึ่งหกสี่สี่สองนะครับ เลขไมล์แอบเยอะนิดนึง แต่ต้องบอกเลยว่าคันนี้ service ใหญ่มาแล้วเรียบร้อยสำหรับที่ลูกค้าหา เอ็กซ์ ห้า อยู่หรือ เอ็กซ์ ไฟว์ อยู่นะครับ บอกเลยว่าคันนี้หามาให้แล้วเรียบร้อยนะครับ บอกเลยว่ารถคันนี้ปีมันแอบลึกก็จริงแต่สภาพรถทุกอย่างเนียบสมบูรณ์ทุกจุดและ service ใหญ่มาให้แล้วเรียบร้อย เติมน้ำมันขี่อย่างเดียวไม่ต้องกังวลเลยว่าเฮ้ยจะต้องซ่อมนั้นนี่ไม่ไม่มีครับ แต่บอกก่อนเลยว่าซื้อไปแล้วนะครับ service ใหญ่มาให้แล้วเรียบร้อยอีก แต่ให้มากกว่านั้นคือคันนี้ให้ warranty จากทางร้านให้อีกสองปีเอาไปเลยนะครับแล้วบอกเลยว่าสภาพรถดูดิน็อตเนิร์ดยังไม่แกะครับไล่มาเลย นี่เห็นไหม ทุกอย่างเดิมสติกเกอร์ label ทุกอย่างยังอยู่ตามจุดที่มันควรจะอยู่นะครับนี่เห็นไหม รถยังไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำหรือตัดต่อรถผิดกฎหมายนะครับ ต้องบอกเลยว่าแต่รถคันนี้น่าใช้อย่างหนึ่งนะ รถคันนี้เป็นขนาดเครื่องยนต์ สามจุดศูนย์ ลิตร หก สูบแถวเรียง Twin Power Turbo ของ BMW นะอันเรื่องชื่อของเขานะครับ คือต้องบอกเลยว่ารถคันนี้เป็นรถที่เป็นเป็นรถแบบ ใหญ่พอๆกับ จี แอล อี ต้องถ้าเทียบให้นึกภาพออกคือ จี แอล อี นะครับ ใหญ่แบบนั้นเลย แต่คันนี้รู้สึกว่า มันดูหล่อเท่นะครับ ให้ความ luxu แอบสปอร์ตหน่อยๆนะครับ แต่ถ้าไป จี แอล อี เขาจะเน้นความ luxury เป็นหลักเลย ถ้าอยากถ้าพูดอีกรอบคือถ้าเป็นใน จี แอล อี หรือตระกูลเบนซ์เนี่ย จะให้ความเป็นแบบ ให้ความสปอร์ตน้อยกว่า บี เอ็ม นะครับ ต้องพูดน้อยกว่าเนาะนะครับ แล้วบอกเลยว่า สำหรับที่ ครอบครัวใหญ่เนี่ย อืมนี่แล้วผมจะให้ดู นี่ นั่งเหลือๆนะครับ อ่ะ ทีนี้มันมีไฮไลท์อีกจุดหนึ่งของรถคันนี้เลยที่ไม่พูดไม่ได้เลยนะ ย้ำอีกรอบว่าไม่พูดไม่ได้ของรถคันนี้เลย นอกจากฝาท้ายที่เปิดได้แบบสอง step แล้วเนี่ยนะครับ คันนี้ เป็นพันเป็นซันรูฟแบบบานแยกสองชั้นแบบนี้นะครับ อ่ะ อ่ะเปิดพร้อมกันเลยนะครับ นี่เลย อ่า เห็นไหม เห็นบานด้านหลังไหม ส่วนใหญ่รถที่มีซันรูฟลักษณะเนี้ยบานหลังจะเปิดไม่ได้นะครับ หรือแง้มพูดง่ายๆว่ามันเป็นรถที่ที่ทำมาทรงเนี้ยคันแบรนด์อื่นอ่ะเขาไม่สามารถทำได้แต่คัน บี เอ็ม ดับเบิลยู คันนี้ทำได้ รู้ว่าอะไรทำอะไรนี่ครับ ยกเป็นบานสองชั้นนะครับ บานหน้าบานหน้ากระดกบานหลังก็กระดกด้วยนะครับ แต่คันนี้จะมีข้อจำกัดตรงหนึ่งตรงที่ว่าบานด้านหลังเนี่ยไม่สามารถเปิดได้ นะครับ เพราะอะไรคือถ้าเปิดได้พร้อมกันเนี่ยโอ้ฝนตกแล้ว คือถ้าเปิดได้พร้อมกันเมื่อไหร่เนี่ยกระจกด้านหลังจะไปโดนกระจกด้านหน้าดันแตก นั่นเขาก็เลยให้เหตุใช้ว่ากระดกได้แต่อย่าเปิด แต่ถ้าพอเราเปิดแล้วเนี่ย มันค่อนข้างที่จะบานใหญ่เอาเรื่องเหมือนกันนะ รู้สึกว่าผมชอบนะมันบานใหญ่มากเลย รู้สึกว่ามันดู อืมไกลสุดลูกหูลูกตาอารมณ์เหมือนอยากชมวิวดูดาวตอนกลางคืนอะไรเงี้ย feel ดี คันนี้สามารถ camping ได้นะ ผมกันผมผมคิดว่าคันนี้ camping ได้ ไม่น่าเขินอะไรเลย ไม่เขินอะไรเลยดีกว่านะครับ แล้วต้องบอกเลยว่ารถคันนี้เป็นรถที่น่าใช้คันหนึ่งคัน ใครที่อยากได้ เอ็กซ์ ห้า นะครับ อ่ะโอเค เดี๋ยวทีนี้ผมพามาสรุปราคาตอนท้ายคลิปเลยดีกว่านะครับ อ่ะมาต่อคันต่อไปคันที่สองกับมากับรุ่น Mercedes-Benz จี แอล ซี สองสองศูนย์ ดี หน้า Facelift นะครับ แต่ต้องบอกเลยว่ารถคันนี้เป็นรถปลายปีนะครับ รถออกเมื่อ อ่าปีรถปี สิบเก้า นะครับ รถปี สิบเก้า จดทะเบียนปี ยี่สิบ ออกรถเดือน สิบสอง นะครับ อืม ถ้าคือมันเป็นหน้า facelift แบบนี้มันก็ช่างหล่อๆแบบนี้แหละ หน้าไฟหน้าเปลี่ยนเป็น แอล อี ดี ดีไซน์ใหม่นะครับ ล้อเป็นล้อห้าก้านคู่แบบนี้นะครับ รูปดาวนะครับ แล้วก็ไฟท้าย แบบใหม่แล้วเรียบร้อย นะ แต่ความเป็น จี แอล ซี เนี่ยมันจะไม่พูดตรงนี้ก็ไม่ได้ถ้าเป็นทรงคูปจะไม่พูดตรงเสา C ไม่ได้เลย เห็นไหมมันเป็นรถที่เซ็กซี่หนึ่งคันที่ว่าเอวเขาดีนี่ไล่ตั้งแต่เสาเสา B ด้านหลังมาปึ๊บ มันเป็นรถที่เซ็กซี่หนึ่งคันสำหรับที่ว่าอยากได้รถ SUV ที่ได้ทรงเก๋งขับง่ายเหมือนรถเก๋งแต่ยกสูงขึ้นมาหน่อยเนี่ยสามข้อนี้ที่แบบว่ามีอยู่ในในจิตในใจคนเนี่ยที่แบบว่าคิดมาแล้วเอ้ยอยากได้แบบนี้คันนี้ตอบโจทย์ทุกอย่างครับ และอีกอย่างเป็นเครื่องยนต์ดีเซลเครื่อง สองจุดศูนย์ ดีเซล สี่สูบแถวเรียงนะครับให้พละกำลังอยู่แค่หนึ่งร้อยแปด หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ก็จริงแต่แรง torque เขาค่อนข้างที่จะเยอะมากเลยนะครับ คันนี้เนี่ยรถประหยัดบอกเลยว่ารถคันนี้ประหยัดน้ำมันแล้วใช้ดีขับดีขับสบายขับซิ่งได้หน่อยนึงนะครับต้องบอกเลยว่า พูดว่าไม่ชอบอ่าเน้นซิ่งเลยดีกว่าต้องพูดว่าคันนี้รัก ครอบครัวเป็นหลักแล้วใช้แล้วสวยหล่อเท่แล้วเน้นไฮโซนะครับดูดูท้ายตรงนี้ รู้สึกว่าถ้าเป็นในตระกูลคูปของเบนซ์เกือบจะทุกรุ่นดีกว่าผมชอบชอบนะคือ ท้ายมันอะเสาสี่อะมันลาดสวยดีแล้วพอประจบเหมาะกันหน้าแบบนี้ เป็นอ่า L Performance แอล อี ดี ของเบนซ์ละกันนะครับดูดิไฟหน้าแบบนี้กระจังหน้า kidney grille แบบนี้หน้า facelift แบบนี้ล้อห้าก้านคู่ลายดาวแบบนี้และบอกเลยว่าคันนี้กล้องมองรอบคันโคตรชัด นะครับอ่ะโอเค มาดูสภาพภายใน เป็นเบาะแดงตัดดำแบบนี้ให้ความไฮโซแบบ luxury ไปอีกนะครับดู นี่ สวยๆนะต้องบอกเลยว่ารถคันนี้มันน่าใช้จริงๆ นะครับ สภาพใหม่มาก ดูดิ ใหม่มากมันเป็นเหมาะกับรถที่ว่ารถอ่ารักครอบครัวไปจ่ายตลาดนี่ไปจ่ายตลาดขับทางไกลๆได้อะไรได้แบบบอกเลยว่ารถคันนี้มันน่าใช้ตรงที่คันนี้มี blind spot มาให้นะครับกล้องมองรอบคันมีมาให้แถมเป็นจอ เอ็ม บี ยู เอ็กซ์ จอยาวแบบนี้มาให้แล้วเรียบร้อยนะครับ นี่จอยาวนะครับหน้าจอเรือนไมล์แบบนี้ โห frame rate ดีมากคือ frame rate ค่อนข้างที่จะชัดนะครับสู้แสงนะครับคันนี้มันอ่าคันนี้ดีตรงนึงที่ว่าคันไอจอไมล์ตัวนี้มันค่อนข้างที่จะสู้แสง นะครับเป็นจอ แอล อี ดี ตัวนี้สู้แสงมากเลยคือต่อให้แดดจ้ายังไงเอาอยู่นะครับแล้วก็ M จอ เอ็ม บี ยู เอ็กซ์ ตัวนี้ เอาอยู่เหมือนกัน คือแดดจะแรงแค่ไหนจอนี้จอสองจอเนี้ยไม่กลัว ไม่ต้องบอกโอ้โหมองไม่เห็นเลยอุ๊ยแดดไอแดดมันแรงเกิน ไม่มีผลกับคันนี้นะครับโอเค ดูดิ คันนี้ให้ความเป็นแบบ ให้ความ luxury สุดๆเลย นะครับ ตัดมาเป็นแผงประตูเนี่ย backlight เนี่ยตรงนี้เป็นสแตนเลสนะครับเป็นสแตนเลสแล้วก็ตัวปรับของเอกลักษณ์ของเบนซ์เขาจะอยู่ตรงประตูด้านด้านตรงนี้นะครับช่วงระหว่างกลางปรับได้ทั้งหมดเลยนะครับ Memory Seat อีกสามจุดพร้อมเป็นเบาะคู่หน้าด้วยนะครับโอ้โห ให้ความสบายขั้นสุดจริงๆ ถ้าเป็นเบนซ์นะ ให้สบายเป็นความขั้นสุดเลย สบายลักชูปรับได้ละเอียดนะครับ แต่ถ้าเป็น บี เอ็ม จะเน้นสปอร์ต แต่ไม่แต่ถามว่าสบายไหมมันสบายนะทำไปเล่นเบาะใหญ่เบาะตัวใหญ่ไม่ได้แบบว่าอึดนั่งแล้วอึดอัดเหมือน bucket seat แบบนั้นนะครับ ต้องบอกเลยว่ารถที่อยู่ใน บี เอ็ม เนี่ย ให้ความสปอร์ตโอบรับกระชับดีนะครับ ตัวไม่โยนไม่โหนนะครับ คอเคอจะไม่โยกตามตัวรถเลย ค่อนข้างที่จะ firm มากมากนะครับ อ่าโอเค คันนี้บอกเลยว่าเลขไมล์คันนี้มันค่อนข้างที่ก็น้อยนะ น้อยจริงๆ ไม่ใช่ก็น้อยก็น้อยเลยนะครับ เลขไมล์แค่นี้มาดูพร้อมกันนี่ครับสี่หมื่นห้ากับสี่สิบเอ็ดกิโลเท่านั้นเอง อุ้ยน้อยมากเลยนะครับ รถเป็นรถปีอ่าผมนับเป็นกลมๆแล้วกันรถปียี่สิบนะครับ ถ้าถัวเฉลี่ยตอนนี้ปียี่สิบสี่ สี่ปีต่อปีละหมื่นเองหมื่นหน่อยๆนะครับไมล์สี่หมื่นห้ากับสี่สิบเอ็ดโลเท่านั้นเองครับ อ่ะโอเค ทีนี้ผมพามาดูด้านฝาท้ายก่อนไปห้องเครื่องแล้วกันนะครับ มาอึ๊บขออนุญาตออกนิดนึง อ่า เนี่ยพอไฟมันติดเป็น daytime running light แบบนี้พอมันติดปุ๊บมันช่างรู้สึกว่าผมชอบนะ คือผมโรคจิตอย่างหนึ่งนะ รู้สึกว่าชอบท้ายคูปแบบนี้ประจวบเหมาะกับไฟไฟ daytime running ตรงฝาไฟท้ายเนี่ย เซ็กซี่นะครับ เอวเขาดี ไอ้ที่อันนี้ผมใส่นี่ไม่ใช่เพราะอะไร อันนี้มันเป็นอ่า ถุงคลุมเบาะที่ผมเอามาใส่ให้ใส่ไว้เฉยๆนะครับ อ่า ค่อนข้างที่จะกว้างใหญ่นะครับ แล้วก็สามารถพับได้แค่แถวกลางตรงนี้สามารถพับได้ อ่า ที่พับอันเดียวไม่ต้องพับสองเบาะพับอันนี้อันเดียวได้นะครับ แล้วก็บอกเลยว่าคันนี้เนี่ยมันมีช่องเก็บของเหมือนกันนี่มันค่อนข้างใหญ่เหมือนกันนะทำเป็นเล่นไม่ต้องน้อยใจไป จี แอล ซี นะครับ ใหญ่เหมือนกันทำเป็นเล่นเป็นเบาะเป็นฝาท้ายไฟฟ้าเปิดปิดแบบไฟฟ้านั่นเองนะอ่าโอเค ไปดูห้องเครื่องกันบ้างนะครับ แต่คันนี้ต้องบอกเลยว่าคันนี้ผมชอบรู้สึกว่าสองอย่างที่สำคัญกับตัวรถมากๆเลยนะรถกับรถยุคนี้ละกันนะครับ กับรถสมัยนี้ก็คือหนึ่งเลยต้องมี blind spot และสองคือกล้องมองรอบคันนะครับ ที่ผมมองว่าสองจุดนี้มันสำคัญยังไง ผมมองว่า blind spot เนี่ย กระจกมองข้างบางบางรุ่นเนี่ยมันใหญ่ก็จริงนะ แต่ความรู้สึกผมว่ามันใหญ่ก็จริงแต่บางทีพอมันอยู่ใกล้ตัวรถจนเกินไป แล้วก็องศาที่กระจกมองข้างเนี่ยมันส่องไม่เห็นน่ะ นั่นนะคืออันตรายนะ blind spot เรามีสำคัญนะครับสำคัญกว่าพวกไอเรดาร์พวกเรดาร์ cruise control พวกอะไรอย่างนี้อีกนะ ผมรู้สึกว่าสำคัญมากกว่า แล้วสองกล้องมองรอบคันนะครับ ผมว่ามองตรงนี้สำคัญเหมือนกันตรงที่ว่าเวลาเราจอดรถเนี่ย อย่างเช่น อ่าลูกซื้อไปเราไม่เห็นด้านข้างเนาะว่าด้านข้างสมมุติเราขับอย่างเราขับฝั่งเนี้ยฝั่งขวาใช่ไหมทีนี้พอเราจะมองซ้ายอย่างเงี้ยมันมองไม่เห็นจริงๆนะบางมุมอ่ะแล้วอย่างมันมืดเรามองไม่เห็น นั่นแหละมันทำให้เอาเราไปเกี่ยวหลายรอบถูกไหมเออ นี่แหละผมว่ามองว่าจอดสองจุดนี้สำคัญมากๆเลยตัวรถนะครับ อ่ะคันนี้บอกเลยว่าคันนี้รอดกล้องมองคันมีให้นะครับ อ่ะทีนี้พามาดูสภาพรถกันบ้าง นี่ น็อตเดิมทุกจุดจากโรงงานไม่มีการแกะอะไรใดๆเกิดขึ้นรอย mark เดิมจากโรงงานยังอยู่สติกเกอร์ label ทุกอย่างยังอยู่ครบนะครับ นี่ ใสๆแบบนี้ ทุกอย่างยังอยู่ครบนี่เลย สติกเกอร์มองกรยังอยู่นะมองกรเนี่ยอยู่นี่แล้วก็ mark เดิมโรงงานนะครับรอย mark เดิมโรงงานยังอยู่ครบครบเลยอ่ะทีนี้จะปิดคลิปแล้วทีนี้ผมขอพูดเรื่องราคากันบ้างดีกว่ากับขอเริ่มจากคันนี้ BMW ตัว เอ็กซ์ ไฟว์ รหัส xDrive สามสิบ ดี นะครับคันนี้เปิดอยู่ที่ราคา หนึ่งล้านเจ็ดแสนห้าหมื่น บาทเอาไปเลยนะครับบอกเลยว่ารถคันนี้ service ใหญ่ทุกอย่างให้แล้วเรียบร้อยนะครับขับเติมน้ำมันขี่อย่างเดียวพร้อมกับ warranty ให้สองปีนะครับจากทางร้านนะครับบอกเลยว่าขับไปอุ่นใจแน่นอนไม่มีการงองแงอะไรใดๆเกิดขึ้นหรือซื้อไปไม่ต้องซ่อมนะครับอ่ะโอเค คันที่สอง Mercedes-Benz GLC สองสองศูนย์ ดี ตัว Facelift นะครับตัว AMG Dynamic แบบนี้นะครับอ่ะ Diamond Grille แบบนี้นะครับไฟหน้าแบบนี้บอกเลยว่าเป็น Facelift แน่นอนแล้วบอกเลยว่าคันนี้มีกล้องมองหลังคันและ blind spot มาให้นะครับอ่ะโอเคคันนี้บอกแล้วราคาอยู่ที่สองล้านหกแสนเก้าหมื่นบาทเอาไปเลยนะครับขี่หล่อๆพร้อม warranty ให้จากทางร้านให้อีกสองปีนะครับ เอาเลยว่าเอาไปอุ่นใจแน่นอน ครับบอกเลยว่าคิดต้องพูดเลย คันนี้ เติมน้ำมันขี่อย่างเดียวอุ่นใจแน่นอนว่าไม่ต้องเอาไป service หรือซ่อมอะไรใดๆทั้งสิ้นนะครับนี่เลย สวยๆแบบนี้เอาละ ให้ดูอีกรอบ ความท้ายลาดคูแบบนี้มันเซ็กซี่ตรงนี้แหละนะครับอ่ะโอเคเรื่องราวก็ตามนี้แล้วกันเนาะหากลูกค้าคนไหนสนใจรถสองคันนี้นะครับก็ติดต่อใจได้ที่เบอร์ศูนย์หกหนึ่ง ห้าสองห้า สามเก้าหนึ่งห้านะครับหรือจะมาหาใจได้ที่นี่เลย โฟร์คิง Luxury ค่ะอยู่เส้นเกษตรนะมีตลาดรถมอเตอร์สแควร์ล็อก บี ห้า ครับไปแล้วครับบ๊ายบาย